เบอร์น้ำมันพรายเจ้าเสน่ห์ ศูนย์ หก สอง สาม แปด หก สี่ เก้า แปด สาม เบอร์นี้นะ มีคุณสมบัติอยู่สามประการเน้นๆเลย หนึ่ง เป็นเบอร์เสน่ห์แรง แรงระดับที่เปรียบเทียบเหมือนกับเราป้ายน้ำมันพรายที่ตัวเองนะ ใครเห็นก็ต้องหลง สอง เป็นเบอร์ที่ได้เงิน ง่ายแล้วก็เร็ว พูดแล้วได้เงิน พูดแล้วได้เงิน สาม เป็นเบอร์ที่ทำให้เราเนี่ยโดดเด่นเหนือใคร ดังนั้นใครอยากเสน่ห์แรงได้เงินง่ายได้เงินเร็ว แล้วก็โดดเด่นเหนือใครใช้เบอร์นี้ ศูนย์ หก สอง สาม แปด หก สี่ เก้า แปด สาม เปิดมา หกสองเนี่ยนะ เป็นเลขที่ได้เงินที่เป็นเงินใช้จ่ายเฉพาะหน้าดี เงินที่เก็บสะสม เงินที่ไปลงทุนไว้ออกดอกออกผล หลายๆคนใช้เลขนี้นะ ในการพูดกับคนแล้วเขาจ่ายเงิน บางคนบอกอ่ะ คนที่ต้องเปย์ให้เรา คนที่เป็นลูกค้า กระทั่งคนที่เป็นลูกหนี้ ก็ต้องเอาเงินมาให้ เนี่ยเลขนี้สำเร็จมากนะ หลายๆคนใช้แล้วดีมาก นั้นเลขที่ตามมาคือเลขสองสาม ซึ่งสองสามมันเป็นเลข คู่ชู้คู่เสน่ห์ความหมายก็คือ เป็นเลขที่ทำให้คนเนี่ย กระทั่งใครที่นะ มีแฟนแล้วยังหลงยังติดใจเลย เพราะว่ามันเป็นเลขที่เสน่ห์แรงสุดๆ เนี่ยแหละ มันเป็นเลขน้ำมันพราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้สามที่ตามด้วยแปดเนี่ย มันทำให้เกิดปฏิกิริยาของการหลงเสน่ห์อย่างรวดเร็ว จึงเรียกว่าเป็นเลขน้ำมันพรายอ่ะที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ออกฤทธิ์เร็วแรงแล้วได้เงินได้ทองด้วย เลขแปดหกที่ตามมานั้นเป็นเลขที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจมากที่สุด และผลข้างเคียงของเลขแปดหกนั้นน่ะ มันจะทำให้ได้โชคลาภแบบฟกๆบ่อยๆ ใครนะที่จะได้เงินจากเสน่ห์จะได้เงินจากการได้ฟกๆนะใช้เลขนี้ส่งผลโดยตรง หลายคนบอกว่าเป็นเลขที่ ทำให้เขาเนี่ย ได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จ จากความลุ่มหลงความพิศวาสของคน ถ้าเราทำธุรกิจในลักษณะที่ต้องใช้ความลุ่มหลงความพิศวาสเลขนี้ส่งผลโดยตรง เลขหกสี่เป็นการตอกย้ำว่าคำพูดคำจาของเราอ่ะจะออกฤทธิ์นะ ในการเจรจาแล้วเนี่ย คนเนี่ยนะเอาเงินเอาทองมาให้ ไปพ่วงกับเลขสี่เก้าซึ่งเป็นเลขวาจาสิทธิ์วาจาสิทธิ์หมายถึงสิทธิแห่งวาจาเออคือวาจามีสิทธิ์มากไงก็คือวาจามีพลังมีอำนาจมากไงเลขวาจาสิทธิ์บางคนบอกเลขประกาศสิทธิ์เลขพระร่วงคือพูดอย่างไรได้อย่างนั้นน่ะนี่แหละคือเลขนั้นน่ะคือเวลาที่เราแบบพูด ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วมันมีศักยภาพทำได้นะรับรองว่ามันเกิดขึ้นนะได้ไม่ยากเลยเพราะพลังอำนาจของเลขมันดึงดูดให้สิ่งที่เราพูดนั้นเกิดขึ้นได้จริงเลขเก้าแปดเป็นเลขที่ทำให้เราเนี่ยโดดเด่นมีความสามารถพิเศษเหนือใครเวลาอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมักจะโปรดปรานและให้พรเรามากเป็นพิเศษดังนั้นเวลาทำอะไรมักจะเหนือคนอื่นไปอย่างน้อยเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งตลอดเวลาที่จะทำอะไรจะชนะคู่แข่งใครมีคู่แข่งใช้เลขนี้นะโดยเฉพาะถ้าแข่งกันมีเสน่ห์คู่นี้ยิ่งเบียดชนะขาดลอย เลขแปดสามปิดท้ายเป็นเลขที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาได้อย่างง่ายอย่างรวดเร็วใครที่อยากมีเสน่ห์อย่างรวดเร็วอยากทำให้ได้เงินทองแล้วก็มีคำพูดคำจามีคนที่เขารู้สึกว่า เราเป็นจุดเด่นแล้วในที่สุดเลยอ่ะก็ชนะเด่นเหนือใคร ให้ใช้เลขนี้นี่คือเลขน้ำมันพรายที่นานๆจะเจอทีเลขน้ำมันพรายที่ว่าเป็นเจ้าเสน่ห์แรงสุดๆ